สวัสดีทุกคนมากมายค่ะ แล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine กับห้องเรียนทำขนมออนไลน์ และนี่คือ Waresine bakery เบาไปนิดนึงโอเคนะ คลิปนี้นะคะไซจะพาทุกคนไปทำเมนูเค้กบลูเบอรี่ครีมสดนั่นเองค่ะอ่าว่าแต่ทำไมถึงทำเมนูนี้ซึ่งจะบอกว่ามันง่ายแสนง่าย ไม่ได้กวนซอสบลูเบอรี่เอง แต่ว่ามีซอสบลูเบอรี่ที่อร่อยมากนะคะ แล้วเมนูนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ทรายนำลงไป ขายที่หน้าช็อปของทรายนั่นเองค่ะ แม้ว่าตอนนี้บูธจะจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตามกันผ่านช่องทาง Delivery ได้เลย ก็คือเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ โอเค ก่อนจะไปดูเมนูนี้นะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรก และถ้าใครดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยนะคะ ว่าแต่ส่วนผสมวิธีทำมีอะไรบ้างนั้น แล้วเค้กที่ทรายนำไปลงร้านค้าหน้าตาประมาณไหน จริงๆเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วแหละเออแต่อยากจะพาทุกคนไปรับชมแล้วก็ลงมือทำพร้อมๆกันเลย โอเคไหมถ้าพร้อมแล้วเข้าครัวเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เนื้อเค้กที่ใส่ใช้คือชิฟฟ่อน ในคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นในการใส่แป้งทำเค้กน้ำตาลทราย ไข่แดงค่ะ น้ำมันพืชและน้ำเปล่านะจ๊ะ แต่งกลิ่นหอมด้วยกลิ่นวานิลลาเช่นเดิม หรือใครมีกลิ่นบลูเบอรี่ก็ใส่บลูเบอรี่ได้เลยนะคะ จะแต่งสีอะไรก็แล้วแต่ตามใจชอบ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราจะตีไข่ขาว ครีมออฟทาร์ทาร์และน้ำตาลทรายส่วนที่สองนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ พอเขาเป็นฟองค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลทรายทีละน้อยนะคะ ตีจนตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ แล้วเราจะนำส่วนผสมทั้งสองอย่างมาตะล่อมเข้าด้วยกันอย่างเบามือและทำด้วยความรวดเร็วทันใจนะคะ เพราะว่าเป็นการเก็บอากาศที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่ทำให้ส่วนผสมของเราเหนียวด้วย เพราะว่าเราตะล่อมส่วนผสมมานั่นเองจ้ะ หลังจากนี้นะคะ ทรายจะตักใส่พิมพ์ขันข้าวเบอร์สิบนะจ๊ะ ประมาณ สามส่วนสี่ของพิมพ์ แล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ทรายอบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่า ยี่สิบห้า นาทีแล้วแต่เตาอบของทุกคนได้เลยนะจ๊ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนแต่งหน้าเค้กบลูเบอร์รี่ครีมสดกันเลยค่ะ หลังจากที่เราพักส่วนผสมเค้กวานิลาชิฟฟ่อนของทรายนะคะ จนเย็นสนิทพร้อมที่จะนำมาแต่งหน้าแล้วนะคะทรายใช้ครีมสดค่ะ แล้วก็เป็นครีมสดชนิด นอน-แดรี่ อ่า แล้วก็ปรุงรสชาติให้เขาหวานพอประมาณนะคะ หวานน้อยๆ หวานอ่อนๆนะ แล้วก็บีบลวดลายที่ทุกคนชื่นชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะทรายจะใช้บลูเบอร์รี่ซอส อ่า แอบเห็นยี่ห้อหรือเปล่านะ น่าจะเห็นนะคะ โอเค ทรายใช้ยี่ห้อนี้นะ อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆนะคะ แต่งไปเลยด้านบนประมาณนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลบลูเบอร์รี่สดนะคะ แล้วก็ใบไม้สักหนึ่งกลุ่มนะคะ หรือใครจะมีช่วงนี้ฮิตดอกไม้ก็สามารถที่ใช้ดอกไม้สดกินได้ อ่า ประมาณนี้ได้เลยนะคะ ท้ายคลิปแล้วนะคะ ทรายไม่ได้ชิมให้ดูเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูอินเสิร์ตแล้วเจอกันท้ายคลิปเลยค่ะ
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูเค้กบลูเบอร์รี่ครีมสด <laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะจ๊ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าครีมสดของเรานั้นอาจจะละลาย ละลายเร็วมากนะคะ ถ้าไม่ได้ทำในห้องแอร์แม้ว่าจะใช้ non dairy ก็ตาม แล้วถ้าเกิดว่าใช้วิปปิ้งครีมที่เป็นชนิด dairy ก็คือละลายกลายเป็นน้ำกันเลยทีเดียว โอเค คลิปนี้นะคะ เช่นเดิมท้ายคลิปเราไม่ได้คือทรายไม่ได้มาชิมให้ดูอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าทรายนำเมนูเนี้ยลงที่หน้าร้านค้าของทรายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมนู ต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลก็คือไม่ได้มาชิมให้ดูเช่นเดิม โอเคนะ ก็ยังจะอยู่กับซีรีส์เรื่องเค้กที่ลงหน้าช็อปเนี่ยไปอีกสักพักใหญ่ๆ ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะคะอ่ะประมาณนึงแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำเค้กบลูเบอรี่ครีมสดเนี่ยประยุกต์ยังไงได้มั่งก็อาจจะทำเนื้อเค้กเนี่ยรสวานิลานะคะ แล้วก็แต่งสีนิดนึงให้เขามีความสวยงามหรือว่าเพิ่มกลิ่นบลูเบอรี่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสีสีม่วงก็ได้ สีม่วงพาสเทลหรือว่าสีน้ำเงินพาสเทลอะไรประมาณนี้ก็ตามลักษณะของบลูเบอรี่ที่ได้เลยนะคะ จริงๆสีน้ำเงินได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่าด้วยลักษณะทุกคนจะเข้าใจว่าบลูเบอรี่ก็คือสี จริงๆชื่อกับบลูเนาะแต่ว่ามันทำออกมาแล้วก็คือแบบให้ออกเป็นสีม่วงๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ว่าบลูเบอรี่ของใครจะสีไหนประมาณนี้นะคะ ก็ดัดแปลงได้หรือว่าอาจจะไม่เล่นที่ตัวเค้กเป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ก็มาเล่นเป็นตัวครีมก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วควรจะตัดกันเนาะเนื้อเค้กสีม่วงหรือสีน้ำเงิน แล้วก็ตัวครีมสีขาว เพราะว่า on top ของเราด้านบนเนี่ยจะเพิ่มด้วยท็อปปิ้งบลูเบอรี่อาจจะเป็นซอสบลูเบอรี่กวนของเราเองก็ได้ หรือว่าหาตามร้านเบเกอรี่ก็มีนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะเพิ่มเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราโดยการใส่บลูเบอรี่สดเข้าไป ได้เลย อันนี้ก็คือจะทำให้ ลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับจิตประทับใจโอเคไหม โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปมาถึงท้ายคลิปเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ทรายด้วยแล้วกันนะคะ ฝากติดตามที่แฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ด้วยนะจ๊ะ อัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆ นานาก็คือดูที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามกรณีพิเศษนะคะ เรียนทำขนมยังไงมั่งออเดอร์ขนมอย่างไรได้บ้างก็ทักที่นี่ได้เลยนะคะ ไลน์ แอดค่ะ ดับเอามีแอดด้านหน้าก่อนนะ แอดค่ะ W A R E S S I N E โอเคนะ Waresine ค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับ Waresine Bakery ค่ะ บ๊ายบายแล้วค่ะ
Sorry ass D J.